แข่งเรียงขนมห้ามล้ม ใครทำล้มโดนพิมพ์เสนป้ายตาเหมือนเดิม
เขาอยากแก้มือจากอีเยลลี่
ยังแสบจากคลิปที่แล้วอยู่เลย
อืมถ้าในเมื่อมันเป็นสามอ่ะแล้วก็สามเหลี่ยมแล้วกันนะล็อก
วายสอง
สอง สามวิอันนี้มันหักอะล็อก
ต่อไปเถอะ
สี่ ห้า
สาม สี่ห้า
โครงสร้างมันแข็งแรงเกินไปละสงสัยต้องมีการวางยาหนึ่งต้องมีการวางยากันนิดหน่อย
ซาโบทาจกูอีกซาโบทาจ อันหนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง สอง
อะไร มันเป็นจะงอกเลยเนี่ย
โครงสร้างมันแข็งแรงไป เกลียดแล้วอะ
โอ้ยห้าอันละ
เอ้ สอง
โอ้โหซาโบทาจกูอีกแล้ว
อุ๊ยกดผิดโทษทีคอยล่วงหน้าไปแล้ว <laughs> อ้างค่ะสงสารไม่เอายาหม่องแล้วก็ได้เปลี่ยนเป็นเอาไอ้เนี่ยแยงจมูก <laughs>